ที่ห้องประชุมโรงแรม Holiday Inn and Suites ศรีราชาแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทย จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่ 1 ต่อรายละเอียดโครงการ ขอบเขตการศึกษา และการประเมินทางเลือกโครงการ การศึกษาและจัดทำรายงานขอเปลี่ยนแปลงรายละเอียด โครงการในรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 โดยมีนายสัญชัยชนะสงคราม ผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อม สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชลบุรี เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยเรือเอกการเมนารุจิ รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง และนางสาวณัฐอนันตาจินดาพงษ์เจริญ ผู้อำนวยการกองแผนงาน ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้นำชุมชน ที่อยู่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังเข้าร่วมการประชุม โดยนายสัญญากล่าวว่าการประชุมในวันนี้ ถือเป็นโอกาสให้ทุกคนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สามารถใช้เป็นช่องทางในการร่วมรับรู้ข้อมูลข่าวสาร การดำเนินกิจกรรมของท่าเรือแหลมฉบัง การท่าเรือแห่งประเทศไทย มีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลหรือเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นในด้านต่างๆ เพื่อให้การเปลี่ยนแปลง หรือการดำเนินกิจกรรมต่างๆของท่าเรือในอนาคต ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวม หมายถึงเกิดประโยชน์ต่อชุมชน ท้องถิ่นและเกิดประโยชน์ต่อประเทศ จึงขอให้ได้ใช้เวทีแห่งนี้ในการแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินโครงการ ซึ่งท่าเรือแหลมฉบังได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะและหาแนวทางร่วมกัน ในการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้อยู่ร่วมกันกับการพัฒนาโครงการได้อย่างยั่งยืน ส่วนด้านของเรือเอกการ กล่าวว่าการรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ เกี่ยวกับเรื่องโครงการท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 ในส่วนของท่าเทียบเรือชุดบีที่จะหมดสัมปทานในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ดังนั้นท่าเรือจึงได้ทำการศึกษาในเรื่องของแผนธุรกิจว่าจะมีรูปแบบอย่างไรต่อไป ซึ่งหากมีการปรับเปลี่ยนอาจจะทำให้รูปแบบธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนั้นไม่ตรงกับ EIA ที่มีการศึกษาเอาไว้ ดังนั้นจึงต้องมีการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอีกครั้ง ว่าการดำเนินการปรับเปลี่ยนธุรกิจมีผลกระทบอย่างไรกับภาคเอกชนและสิ่งแวดล้อมบ้าง และสำหรับการดำเนินการในส่วนของท่าเทียบเรือชุด B ซึ่งมีท่าเทียบเรือ 5 ท่า และจะหมดสัมปทานในเร็วๆนี้ ดังนั้นการท่าเรือจึงต้องเร่งทำการศึกษาแบบธุรกิจ แต่ทางด้านกายภาพจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงของท่า เช่น ความลึกก็ยังคงไว้ที่ 14 เมตร ในระดับน้ำทะเลปานกลาง ก็จะคงความลึกเช่นเดิม หน้าท่าก็จะมีความยาวรวมเท่าเดิม แต่ได้มีการศึกษาไว้ เช่น จะมีการแบ่งท่าเทียบเรือเดิมจำนวน 5 ท่า ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดของท่า แต่จำนวนท่าอาจจะลดลง ซึ่งส่งผลดีต่อการประกอบธุรกิจ และสร้างรายได้ต่อการท่าเรือเพิ่มขึ้น โดยจากการศึกษาเบื้องต้นจะลดจำนวนท่าจาก 5 ท่าเทียบเรือเหลือจำนวนเท่าไหร่นั้นขณะนี้รอประกาศจากการท่าเรือแห่งประเทศไทย ซึ่งจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจึงมีผลกระทบรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่มีการขออนุญาตไว้ตั้งแต่แรกดังนั้นจึงต้องมีการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมซ้ำอีกครั้งเพื่อยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงในฝั่งท่าเทียบเรือชุด B ในอนาคตจะไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆในพื้นที่ สำหรับการรับฟังความคิดเห็นนั้นจะต้องดำเนินการ2 ครั้งเพื่อทำรายงานให้สำนักนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมทราบต่อไป ส่วนด้านนางสาวณัฐอนันตากล่าวว่าท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทยดำเนินการควบคู่กับการดูแลด้านสิ่งแวดล้อมและการให้ความสำคัญการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องมาอย่างต่อเนื่อง การประชุมในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการรับฟังข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการและร่วมให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมและการดำเนินกิจกรรมของโครงการ โดยหวังว่าเวทีนี้จะเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ต่อการศึกษาและการดำเนินโครงการให้อยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืนต่อไป
หลักๆของวันนี้เนี่ยคือเป็นการ สอบถาม ถึงผลกระทบนะครับแล้วก็ความเห็นในทุกภาคส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องกับโครงการท่าเรือแหลมฉบังนะครับส่วนที่1นะครับในส่วนของโครงการที่1นะครับก็คือฝั่งซีรีส์ B ซึ่งกำลังจะหมดสัมปทานในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับทางการท่าเรือเนี่ยก็เลยศึกษาในเรื่องของ แผนธุรกิจว่าควรจะมีรูปแบบอย่างไรนะครับเมื่อมีการศึกษาแล้วเนี่ยก็เลยส่งผลให้รูปแบบธุรกิจเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งไม่ตรงกับ ทาง EIA เดิมที่ได้ทำเอาไว้เราจึงต้องทำการศึกษาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการดำเนินการปรับเปลี่ยนธุรกิจที่จะมีขึ้นในอนาคตเนี่ยส่งผลกระทบหรือไม่อย่างไรต่อภาคเอกชนแล้วก็ในส่วนของสิ่งแวดล้อมต่างๆในพื้นที่ครับ
ตรงนี้นี่มันจะเชื่อมไปถึงโครงการพัฒนาระยะที่3ด้วยหรือเปล่าคะ
ในความเกี่ยวเนื่องจริงๆไม่เกี่ยวข้องกันนะครับในโครงการระยะที่3นั้นเรามีการศึกษาในส่วนเฉพาะโครงการระยะที่3เนี่ยอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยก็จะมีEHIA ในควบคุมการก่อสร้างเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับหลังที่ เรามีผู้ประกอบการมาดำเนินการเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ย การท่าเรือเนี่ยได้มีคู่สัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหน้าที่ของคู่สัญญานะครับในการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเปิดดำเนิน ธุรกิจในเรื่องของท่าเรือในอนาคตครับ
ค่ะแล้วเมื่อกี้ที่ท่านเราบอกว่าการประชุมสัมมนาในครั้งนี้เพื่อรับฟังความเห็นเรื่องการปรับอาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจเนี่ยค่ะตรงนี้ในส่วนของท่าเรือเองเรามีรูปแบบธุรกิจที่เรามีเป้าหมายที่จะพัฒนาต่อไปยังไงบ้างไหมอะค่ะ
ของเดิมนะครับท่าเรือฝั่งซีรีส์ B นะครับการท่าเรือเรียกท่าเรือเฟสแรกนะครับฝั่งซ้ายว่าฝั่งซีรีส์ B นะครับฝั่งขวาเนี่ยเราเรียกว่าฝั่งซีรีส์ A นะครับซีรีส์ B ที่จะหมดเนี่ยของเดิมประกอบด้วยท่าเทียบเรือเนี่ยจำนวน5ท่า นะครับซึ่งอาจจะมีท่า A5 จะเป็นท่าที่หมดอายุสัมปทานหลังสุดนะครับแต่เมื่อจะหมดเนี่ยการท่าเรือก็ได้นำมาศึกษานะครับโดยกายภาพเนี่ยเราไม่ได้มี ความประสงค์ที่เราจะเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของท่านะครับก็คือความลึกของท่าฝั่ง ระยะที่1เนี่ยนะครับมีความลึกอยู่ที่14 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางก็ยังคงเป็น14 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับหน้าท่าก็ยังมีความยาวโดยรวมนะครับทั้ง5ท่าเท่าเดิมเพียงแต่ว่าการท่าเรือเนี่ยศึกษาว่า เราควรจะแบ่งท่าเนี่ย เป็นเท่าไหร่ดีนะครับเพื่อให้ส่งผลต่อการประกอบธุรกิจดีที่สุดนะครับไม่ผูกขาดนะครับแล้วก็มี ความเป็นไปได้ที่จะสร้างรายได้นะครับให้กับการท่าเรือได้ดีที่สุดนะครับซึ่งผลการศึกษาตรงนี้อาจจะส่งผลให้มีการ ลดจำนวนท่าลงจาก5ท่า นะครับก็รอการท่าเรือประกาศนะครับว่าจะเหลือทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราศึกษาแล้วเนี่ยพอมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนแปลงจากที่เราได้ขออนุญาตในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเดิมไว้ก็เป็นที่มาแห่งการศึกษาสิ่งแวดล้อมซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันว่าการประกอบกิจการท่าเรือในฝั่งเซรีบีในอนาคตเนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนนะครับแล้วก็ สิ่งแวดล้อมต่างๆในพื้นที่ครับ
ค่ะเราจะต้องจัดรับฟังความคิดเห็นแบบนี้ไปอีกกี่ครั้งนะคะ
โดยปกติแล้วเราจะต้องศึกษาทั้งหมด2ครั้งนะครับเพื่อทำตัวเอกสารรายงานเพื่อส่งมอบให้สผ.ต่อไปครับ